พี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะพบกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
บ่มาจะได้เต็มขออยู่ สบายดีพี่น้องเฮาบ่มีมือหนุกเด้อ
มือจะไปใส่ บ่ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามนะพี่น้องเนาะช่องเขยหล่าแล้วก็ช่องน้องสลาเนาะ
ไม่จ่อยบ่เคยบ่มี
<laughs> เออบ่เมื่อเจ้าของลืมห้อง นี่เฮาสิเอาไปให้น้องแทนเนาะ หมกปลาเพี้ยพี่น้องเอ้ยหมกปลาเพี้ย
หนึ่ง
เออหนึ่งปลาเพี้ย หนึ่งปลาเพี้ยใส่มะเขือเขือใส่หัวสิงไคแล้วก็กระเทียม สีมือเฒ่าแม่เพิ่นเนาะ เฮาก็หะบ่บ่แม่นแต่ให้แต่ข้าวป่านะ หลายหลายคนเฮาให้เนาะ
โอ้ยคนไปกินมาได้เนี่ยขอสิลงก่อน
แบ่งกัน โตโตหนึ่งนะสองร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นเป็นคนซื้อปลาเทน เพราะว่า
มาเร็วมาเร็ว
ช่วงนี้เพิ่นมานเด้ตอนวันที่
เร็ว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 
วันที่ วันที่สิบหกนะเพิ่น
ป้ามันขวบ
มานเพิ่นก็เลย ซื้อปลาเพี้ยเนาะ
มาเร็วมาเร็ว
หากินยากพี่น้องเอ้ยปลาเพี้ยนี่แถมแพงอีกโลละสองร้อยพู้
อืม
เนาะ โลละสองร้อย หรือว่าสองร้อย
โลส ไปซื้อไปซื้อสมมุติไปซื้อมาขายโลละสองร้อยเฮ้ย สิไปขายโลเท่าไหร่บัดนี้
ก็โลละ สองร้อยคือเก่าแหละ สิขายเท่าใดซะ
มันพอ
ทางนี้แหละผู้เฮาสิมาให้ในเชื่อเรื่องน้อยนี่
พี่พี่พี่
นักเลี้ยงเทียงใต้
หายอยู่นั่นน่ะ
นักเลี้ยงเทียงใต้
มามามา
ตัวเฮ็ดหยังเฮ้ย
เนี่ยน้ำน้อง
อยากล้นลงขี้ต้มบ่
อ้าวสี่
อ้าวมาบัดชีแตก
งานมาจนสี่แตก
โตนี่ เฮ้ตัว เฮ็ดตาหวานอีก เออ เออ
อันนี้
สบายดีพี่น้องกัน สบายดีพี่น้อง
มุกมาเวนมาให้มุกมาไปเก็บจากเถือกเลยมุกมาให้กินแค่
หมกมักเล่นโอ้เว้าไปแต่อุกอั่งเนาะปะ
เอ้ยมันไผ่เบิ่งแน
หมกมักเล่น
่ มัมมัมอยู่
มก มกปลาลูก
หอมบ่ เอาบ่
เอาเอาไปเอาไปจักหน่อยบักนาคบักนาคมันสูง
มานะมาในเด้ออาสุมานำในเด้อบัดมา
ห้องมันมันลมน้ำบ่แสบมันเพชรทำไมมันเป็นอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยะยะ
เพิ่นสิไปเบิ่งน้ำบ่
บักนาค
อืม
เฮ้ยบักนาครังแกเขาเฮ้ย
รังแกเด็กอีกแล้ว โอ้ย
มกป่ายังไงนะ
เพีย
ปลาเพี้ยอย่าว่าว่ากินบ่ได้
หอมห้อยๆพี่น้องเอ้ย
บ่
ขอบใจหลายๆเด้อย่าเด้อ
แค่เป็นคนซื้อ
หอม
<laughs> เออนั่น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 
ว้ายเอ้ย
ถูกตอนใดเดี๋ยวนี้
เนี่ยนี่แหละหาโมง
ถูกแล้ว
เออ
ถูกเลขหยัง
อุ้ยยังวะ
ถูกเท่าใด
สามพัน
สามพันบาท
สามพันกีบ
บ่เราถูกชาว
สามพันกีบนี่เท่าไหร่วะ
สิบบาท
มั่ว
อะไรไล่สิบบาทซะ
สามเจ็ดอะไรเอ้า
อ่า พันกีบกับเก้าพันกีบกับสามบาทกับเก้าบาท
อืม
ก็ไล่ซะสิบบาทซะ
เก้าบาทถึงเก้าบาทถึงเพีย
เออสิบบาทไหมห้องหกพันกีบกับเก้าบาทสิบบาทถึงสิบบาท เพิ่นถึงสิบบาทพี่น้องเอ้ย
แม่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  แม่พันกีบ เพิ่นนอนว่าว่ะ
โอ้ ช่วงนี้แม่เราเสี่ยงดวงถึกดูเนาะ
ข้ามานี่ ข้ามานี่บ่ซื้อหยังหลายบ่สิซื้อแต่กล้วยตัวเดียว
เชื่อชอบบ่ซื้อลายเลยถึกสามบาท
พันเบิดแปดพันกีบ
คันซื้อลายนะมันสิหมดลาย
ฮัลโหล ไผนี่แคทบ่ไปใช้เนาะ
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย
ตบมือลายยายน้ำอ้อยน้ำอ้อยย่อยซ้ำเขาตรงกินเรีย
เป๊ปซี่มันคู่ไปโลดใด
เรือ แบบนี้
นักเลงโนนสูง
เช้าได้นี่นะ เช้าได้นี่นะ
หมาแม่บ่ตัวนี้นะ
อือ
เออสมพ่อมันยังหมอๆแม่ๆเนาะมันบ่สู้มันมาแม่มันบ่คือมาเถิก
ว่าให้อยากกัด
ปะปะ ไปเอาถ้วยแล้วก็ลงไปไล่งัวควายเขาลัก
กระดูกขามันโง่ดิเขาตีบานใช่มันเลย
แบบมันอีนี้
อืม
จังว่ามัน
แต่มันอุดมสมบูรณ์อีหลีใด
มันใหญ่กว่าหมูไม่กี่ได้
มันกินมันกินเขาคือบักทูน่าน่ะ
เฮ้ยก็คือบักเก็บซี่ไว้ได้มึงนี่นะ
เออ โอ้ยมันอ้วนกว่าอีก
บ่ได้แบบแบบอีจูเนียร์ค่ะเจ๊จอย
รุ่นเดียวกันบ่
บักทูน่านะเลี้ยงกันใหญ่ไว้กินเขานะอุ้ย
อืม โชบกับกับบ่ปะ
ใช้สิไปทันมันอันนี้ก็ได้ ไว้มาจ่อยนะยังบ่เมื่อยอยู่
เมื่อเจ้าของเมื่อแล้วแต่มาบ่เมื่อ
มันใหญ่นะ
ไป
เอาถ้วยมาให้ยามา
ยังอยากช่องอยู่บ่ หือ บ่มีหยังแล้ว
อื
เขาเอาไปกินหมดแล้วไผบอกให้โตบ่เมื่อ
ม อืมแค่เด้ แค่เด้ บ่เอาได้ถ้วยนะลูกไปกันอยากไปไปทำไม
ปัดให้น้ำอัน
บ่ไปดอก
ข้างหัวน่ะเป็นแป้นน่ะบ่ได้ลิ้น ไปเห็นน้ำเสือย่อยแลนเอามือไปตรง
แสดงว่ามักเชื่อมักเปียกเนาะ
อืม
มักเล่นน้ำ
ตกใจมามือ
พอดีเดือนหก
พอดี
เดือนหก
แบบพอดีแหละลง
ใกล้สิฮอดแล้วเด้นี่เนาะ
พอดีแลนหัน
ว่าดีก็เดือนสี่เดือนเดือนเดียวสนะ
เออ ยังอีกเดือนหนึ่งก็ได้ลกกะเออพอดีแลนหัน อ่ะพี่น้อง ไปเอาควายเขาลักต่อ บรรยากาศเย็นเย็นสิเย็นเย็นหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ บ่มาก็จ้ะ พู้นละควายเฮาก็ได้ มาแล้วมื้อนี้ งัวก็พู้อยู่ลุ่มพู้น้องมอนไปไล่งัวถ่านะ เฮาสิไปลัดเอาควายเนาะน้องมอนไปเอางัว ตะเว็นก็กำลังสิตก ตะเว็นกำลังสิตกพี่น้อง เบิ่งแบบสามร้อยหกสิบองศาแล้วเนาะต่อหน้าเฮานี่ก็สิเป็น ซอหมักม่วงพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่อยากเว้า เหลียวหาใบจนแทบสิบ่เห็นแต่จักสิจับส่ำใด แต่ว่าหลายบ่นะโอ้ย เกินคำบรรยายพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าช่อหมกม่วง เต็มต้น ปีนี้ ดอกอีหยังก็เป็นเนาะดอกอีหยังก็หลายดอกแถวป่าแถวหยังน่ะก็เห็นเต็มอยู่ ว่าง่ายใช่หมากอีหยังก็สงสัยสิดก คันมันจับเนาะ คือแบบม่วงๆแล้วคันมันจับก็เป็นตาดกอีหลี กินนำก็บ่หมดนะ พู้นแหละน้องมอด อยู่ลุ่มพู้น ไปไล่งัว เอามาทีหลังเฮาไปควาย ลมเย็น เย็น หูวอยๆเลย บรรยากาศนี่ดีพี่น้องเอ้ย ปีนี้ยังบ่ได้สัมผัสกับอากาศร้อนเลย มีแต่อากาศหยาดอากาศอากาศเย็นหมดปี จนฮอดเดือนสี่แล้วก็ยังเย็นอยู่ปกตินะโอ้ หมดตั้งแต่เดือนหนึ่งอากาศเย็นอันนี้หือ ยาวต่อเนื่องเลย เย็นลมนี่แหละกลางคืนก็น้ำหมอกอยู่แต่บ่สู้ลมลมแรง ส่วนหลายน่ะเย็นเย็นลม บ่แม่นเย็นน้ำหมอก ฟังเสียงคอกงัวคอกควายก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งพี่น้อง แบบว่าบ่วุ่นวายนะนะเสียงแบบว่า ป่งเป่งป่งเป่งป่งเป่งคือดนตรี ฟังแบบให้มันเป็นดนตรีก็เป็นดนตรี ป่งเป่งป่งเป่งป่งเป่งอยู่ ไปไปไป ขึ้นขึ้นช่องใส่ของเด้อนี่ ของหน่อยหนึ่งก็อยู่ เออบ่ได้ของกินหญ้าแสดงว่า ไป ตะเวนกำลังสิตกดิน ควายก็คันมาแล้วก็เออรู้สึกว่าน่ารัก คันบ่มาแล้วน่าซังโลด ไปหาเมื่อย คันมาแล้วเออคือว่าน่ารักน่าเบิ่งอยู่ มอดมอด พูนพูน พูตัวหนึ่ง อยู่ไกลกันขนาดเลย ไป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  เขาลักเขาลักเขาลักมือยังหากินไม่ค่ำเลย กินอยู่หมดมือหมดเว้น ไปไปไป ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกด Subscribe ช่องเขยหล่าแล้วก็ช่องน้องสาวหลาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันไว้หลายๆเนาะพี่น้อง ช่องเขยหล่าแล้วก็ช่องน้องสาวหลาเนาะ ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเฮ็ดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาสิ่งนั้นเนาะ คิดอยากได้หยังก็ขอให้ได้อันนั้น ขอให้สมหวังทุกทุกคนตลอดปีตลอดไปพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี